ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะค่ะว่าไอ้ตู้ใบเล็กๆ ตัวนี้เสียงดีๆ ตัวนี้เป็นตู้จำนวนกี่นิ้วกี่ดอกนะคะ ซึ่งตู้รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า เอ เอส สี่ศูนย์สอง ไอใบละพันกว่าบาทนี่แหละค่ะ เสียงดีมากๆ ประกอบไปด้วยดอก สี่ นิ้วนะคะ แค่ สี่ นิ้วแล้วก็แค่ สอง ดอกเท่านั้นเองค่ะ ตัวดอกนะคะไม่ใช่ดอกรุ่นนินดำนะคะ แต่เป็นดอกรุ่นพิเศษที่แตงโมออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อใส่กะสองดอกแบบนี้ค่ะ อยากเห็นหน้าตู้แล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไง นี่ทันไหมนะคะ นี่นะคะเป็น สี่ นิ้วจำนวน สอง ดอกจริงๆนะคะ ตกต่อใบเนี่ยใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็โปรโมชั่นจนกว่าสินค้าล็อตแรกจะหมดนะคะ หมดเมื่อไหร่ปรับเป็นราคาปกติค่ะ ตัวนี้เราต่อมาใบละ สิบหก โอห์มนะคะ แล้วราคาน่ารักมาก เสียงดีมาก มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับ Power Mix เห็นใบเล็กๆอย่างนี้นะ วัตต์นะ ตกต่อใบอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะคะ ลูกค้าสาลูกค้าสามารถพ่วงกับ Power Mix ได้ถึง สามถึงสี่ ใบต่อ Channel เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Power หรือว่า Power Mix พ่วงได้เหมือนกัน แล้วตัวนี้เป็นดอก Full Range ทำออกมาเป็นตู้ Full Range แล้วตอนนี้คือฮอตฮิตมากๆนะคะ ติดตั้งภายในภายนอกลานอเนกประสงค์อาคาร และตอนนี้ก็คือออกพรรษาแล้วค่ะ วัดจับจองเป็นร้อยใบแล้วนะคะ ตอนนี้ เอ เอส สี่ศูนย์สอง ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่ะ